ด้วยสีหน้ามีเลศใน จบตอนที่15นึกไม่ถึงว่าจะเป็นเพื่อนบ้านกัน อยากฟังสิ ผมบอกกับถังถังว่าให้เธอไปเล่นกับคุณปู่ก่อนแล้วพ่อจะปรึกษากับแม่ว่าจะมีน้องชายให้เธอเมื่อไรดี เออหลินโม่โม่ไม่สามารถบรรยายความรู้สึกของตัวเองในเวลานี้ได้ เธอเพิ่งจะรู้จักฉินห้าวตงไม่ถึง2วัน แต่ความอับอายในช่วง2วันนี้มีเยอะกว่าช่วงชีวิตแต่ก่อนมาก ภาพลักษณ์ประธาน กรรมการผู้เย็นชาได้ถูกทำลายลงหมดสิ้นแล้วทำไมเธอถึงพูดกับเด็กแบบนี้ ถ้าไม่พูดแบบนี้ถังถังก็ไม่ยอมออกไปถ้าเธอไม่ออกไปผมจะรักษาคุณต่อได้ยังไงล่ะ แต่ว่าคุณโกหกเด็กไม่เป็นเหรอไง เธอพูดขึ้นด้วยความโกรธ ความหมายของคุณคือพวกเราจะให้กำนิดอน้องชายแก่ถังถังจริงงั้นเหรอฉินห้าวตงพูดด้วยรอยยิ้ม เธอนี่มัน หลินโม่โม่รู้สึกอายจนแทบทนไม่ไหว เธอไม่พูดอะไรกับฉินห้าวตงอีกเธอหลับตาลงแต่กลับรู้สึกว่าหัวใจเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดการนวดก็สิ้นสุดลงฉินห้าวตงและหลินโม่โม่เดิน ออกมาจากห้องนอนกลับมายังห้องรับแขกด้วยกัน หลินจือเยวียนที่กำลังเล่นเกมกับถังถังอยู่เหลือบมองมายังหลินโม่โม่และฉินห้าวตงด้วยสายตาแปลกๆ พอเห็นทั้งสองคนเดินมาแม่หนูน้อยรีบวิ่งเข้ามาหาพลางถาม อย่างมีความสุขป่าไปอากับหมาเมาปรึกษากันเสร็จหรือยัง เมื่อไหร่จะมีน้องชายให้หนูล่ะพวงแก้มของหลินโม่โม่แดงก่ำอีกครั้งเธอเหลือบตามองฉินห้าวตง เออ นี่พ่อกับแม่ปรึกษากันเสร็จแล้วถังถังน่ารักขนาดนี้ยังไม่ต้องมีน้องชายหรอกฉินห้าวตงทำได้แค่ฝืนใจอธิบายให้แม่หนูน้อยฟัง แต่ว่าถังถังอยากได้น้องชาย แม่หนูน้อยมีท่าทีไม่ยอมหยุด ถังถังเรื่องน้องชายเอาไว้ว่ากันทีหลังนะพ่อต้องกลับแล้วฉินห้าวตงเงยหน้าไปพูดกับหลินจือเยวียนและหลินโม่โม่นี่ก็ผ่านมานานแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ไม่ทันรอให้หลินจือเยวียนและหลินโม่โม่พูดอะไรแม่หนูน้อยก็เรียกเขาเสียแล้วป่าไปอาป่าไปอาจะไปไหนอะพ่อจะกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกับถังถังใหม่ดีไหมฉินห้าวตงพูดขึ้น ไม่ดี ไม่ดีป่าไปอากับหมาเมาโกหกแม่หนูน้อยร้องไห้จ้าขึ้นมาทันทีถังถังพ่อไม่ได้โกหกหนูนะพรุ่งนี้พ่อจะต้องมาส่งหนูไปโรงเรียนอนุบาลอย่างแน่นอน ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่แบบนั้น ครอบครัวของเพื่อนที่โรงเรียนอนุบาลอยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกหมดเลยป่าไปอาเป็นป่าไปอาของหนูทำไมถึงต้องไปแม่หนูน้อยยิ่งร้องไห้ยิ่งเสียใจถ้าหากป่าไปอาไม่อยู่กับหนูกับหมาเมาพรุ่งนี้จะให้หนูพูดกับเพื่อนๆว่ายังไง พวกเขาก็จะบอกว่าหนูโม้แล้วก็จะบอกว่าหนูเป็นลูกไม่มีพ่อเหมือนเดิม เออฉินห้าวตงหันไปมองหลินโม่โม่คำถามนี้ทำได้แค่ให้แม่ของลูกเป็นคนตัดสินใจแล้วแหละหลินโม่โม่ย่อตัวลงพูดปลอบประโลมแม่หนูน้อยถังถังคุณพ่อมีธุระต้องไปทำให้เขาไปก่อนดีไหมจ๊ะพรุ่งนี้เช้าเขาจะต้องมาส่งถังถังไปโรงเรียนอนุบาลแน่นอน ไม่เอา ไม่เอาหนูจะนอนกับป่าไปอาและหมาเมาหนูไม่อยากเป็นลูกไม่มีป่าไปอาแม่หนูน้อยร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆหลินโม่โม่เองก็หมดหนทาง จึงส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปทางหลินจือเยวียนพ่อแก่แล้วต้องนอนพักผ่อนเร็วๆถึงจะดีพวกเธอเล่นกันไปเถอะพ่อขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วกันหลินจือเยวียนไม่ได้สนใจสายตาขอความช่วยเหลือจากลูกสาวเขาหันหลังเดินกลับไปยังห้องของตัวเองมุมปากของเขากลับเผยรอยยิ้มออกมาหลายปีมานี้เรื่องแต่งงานของลูกสาวเป็นสิ่งรบกวนจิตใจของเขามาโดยตลอดหลินโม่โม่ถึงวัยที่ต้องแต่งงานแล้วแต่เธอดูเย็นชาราวกับน้ำแข็งไม่ว่าผู้ชายคนไหนก็ไม่เคยอยู่ในสายตาของเธอเลยแต่วันนี้เขากลับค้นพบบางอย่างที่น่าประหลาดใจหลังจากที่ฉินห้าวตงมาถึงหลินโม่โม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปมากสิ่งนี้ทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมากด้วยทักษะทางการแพทย์ของฉินห้าวตงนั้นมีค่าสำหรับตระกูลหลินของพวกเขามากสิ่งที่หายากที่สุดคือเขายังถูกชะตากับถังถังอีกด้วยดังนั้นหลินจือเยวียนจึงเต็มใจที่จะเห็นลูกสาวของเขาหาความสุขของตัวเองเจอพอเห็นพ่อรีบวิ่งหนีไปหลินโม่โม่มองไปยังแม่หนูน้อยที่ร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายฝนจึงเกิดความสงสารในที่สุดจึงพูดว่าเอาละถังถังไม่ร้องไห้แล้วนะคืนนี้แม่กับพ่อจะนอนกับหนูเองไม่ใช่แค่วันนี้ต่อไปก็ต้องเป็นแบบนี้ด้วยหนูอยากเป็นลูกที่มีป่าไปอาตลอดไปแม่หนูน้อยพูดขึ้นเอาละแม่ฟังหนูแล้วหลินโม่โม่พูดขึ้นอย่างจนปัญญา ดีจังเลยดีจังเลยในที่สุดก็สามารถนอนกับป่าไปอาหมาเมาได้ แล้วเห็นหลินโม่โม่ตอบรับแม่หนูน้อยรีบเช็ดน้ำตาแล้วยิ้มทันทีมือ หนึ่งจับมือฉินห้าวตงอีกมือหนึ่งจับมือหลินโม่โม่แล้วเดินเข้าไปในห้องนอนอย่างมีความสุข ด้วยขนาดเตียงที่ใหญ่มากทำให้นอนเคียงข้างกัน3คนไม่ เบียดกันเลยสักนิดหลินโม่โม่ใจเต้นรัวนับตั้งแต่คืนนั้นนี่ยังคงเป็นครั้งแรกที่เธอ นอนบนเตียงกับผู้ชาย ทั้งแม่ทำตามที่หนูพูดแล้วรีบนอนเถอะตามความคิดของหลินโม่โม่คือเธออยากให้แม่หนูน้อยรีบนอน เร็วๆจะได้ให้ฉินห้าวตงรีบออกไป ไม่ได้ป่าไปอากับหมาเมาต้องนอนหลับไปพร้อมกับถัง พ่อกับแม่ไม่ใช่นอนกับหนูแล้วเหรอหลินโม่โม่พูดขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ตอนหมาเมานอนต้องใส่ชุดนอนชุดนั้นที่หมาเมา ใส่ทุกวันไงแม่หนูน้อยพูดจบในใจของฉินห้าวตงเกิดความคิดไม่รู้ว่าชุด นอนที่แม่ของลูกใส่จะเป็นแบบไหนในหัวของเขานึกถึงภาพ ตอนหลินโม่โม่พันผ้าเช็ดตัวจู่ๆก็รู้สึกร้อนวูบวาบโดยไม่รู้ตัว หลินโม่โม่เกิดความลังเลชุดนอนกระโปรงของเธอเซ็กซี่มาก ปกติเวลาอยู่ต่อหน้าแม่หนูน้อยไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าหากให้ฉิน ห้าวตงเห็นเข้าคงเป็นอะไรที่น่าอึดอัดใจอยู่ ทั้งหนูดูสิว่าวันนี้ไม่เหมือนกันพ่อเองก็ไม่ได้ใส่ชุดนอน ไม่ใช่เหรอพอหมดหนทางเธอทำได้เพียงเอาฉินห้าวตงมาเป็นข้ออ้าง ฉินห้าวตงพูดไม่ออกในเวลานี้กริ่งประตูห้องดังขึ้นจากนั้น ประตูถูกเปิดจากด้านนอกหลินจือเยวียนที่ในมือถือถุงกระดาษ ปรากฏตัวตรงประตู เสี่ยวฉินฉันรู้ว่าเธอจะต้องไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนอาบน้ำ แน่นอนนี่คือชุดนอนที่ฉันซื้อมาใหม่ยังไม่เคยใส่นอนเธอเอา ไปใช้ก่อนแล้วกันพูดจบเขาเอาถุงกระดาษในมือวางลงบนพื้นตรงประตูจากนั้น หันหลังเดินออกไปตอนที่เดินออกไปเขายังปิดประตูให้อีกด้วย แม่หนูน้อยรีบลุกขึ้นจากเตียงทันทีแล้วรีบไปเอาถุงกระดาษตรง ประตูมายื่นให้ฉินห้าวตรงป่าไปอาป่าไปอาเปลี่ยนชุดนอนอ ได้สิพ่อขอบคุณถังๆมากนะ ฉินห้าวตรงรับถุงกระดาษมาแล้วเดินไปที่ห้องแต่งตัวที่อยู่ ด้านข้างหลังจากเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้วจึงเดินกลับมา มองฉินห้าวตรงที่ใส่ชุดนอนหลินโม่โม่หมดคำจะพูดในใจนึก บอกนะว่าพ่อของเธอก่อปัญหาเข้าให้แล้วเมื่อกี้ไม่ช่วยตัวเอง แก้ปัญหายังพอทนแต่ตอนนี้ยังจะมาทำลายโล่กำบังของตัวเอง อีกหมาเมาถึงตาหมาเมาแล้วแม่หนูน้อยวิ่งมาดึงหลินโม่โม่พลาง พูดขึ้น มองดูลูกสาวที่สีหน้าเต็มไปด้วยการรอคอยหลินโม่โม่จึงทำได้ แค่ถอนหายใจอย่างหมดหนทางเธอลุกขึ้นไปที่ห้องแต่งตัวใน ไม่ช้าก็เดินออกมาในชุดนอนกระโปรงสีชมพูชุดนอนชุดนี้เป็นแบบชุดกระโปรงเซ็กซี่ตรงช่วงอกเป็นสีขาว มอบสีสันเย้ายวนใจภายใต้แสงไฟส่องสว่างตัวกระโปรงสั้น มากปกปิดได้เฉพาะส่วนเล็กๆภายในเท่านั้นความรู้สึกกึ่งซ่อน เร้นเช่นนี้ทำให้คนจินตนาการออกไปไกลเห็นฉินห้าวตรงที่มองตรงมายังตัวเองหน้าของหลินโม่โม่เปล่งสี แดงระเรื่อเธอรีบขึ้นมานอนบนเตียงแล้วใช้ผ้าห่มคลุมปกปิด ร่างกาย ทั้งตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมรีบนอนเถอะลูกหลินโม่โม่พูดกับแม่หนูน้อยไม่ได้หนูจะเอาแบบนี้อีกด้วยขณะที่แม่หนูน้อยพูดมือซ้ายของเธอจับมือของหลินโม่โม่มือขวาของเธอจับมือของฉินห้าวตรงแล้วเอามือของทั้งสองคนวาง ทาบกันบนหน้าอกของตัวเองจากนั้นใช้มือทั้งสองข้างของ ตัวเองวางทับไว้ด้านบนเธอถึงจะหลับตาอย่างสบายใจ เมื่อสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากมือของฉินห้าวตรงหลินโม่โม่ หน้าแดงใจเต้นแรงอีกครั้งอยากจะดึงมือตัวเองกลับมาก็กลัวว่า แม่หนูน้อยจะตื่นจึงทำได้เพียงยอมให้ฉินห้าวตรงกุมมือไว้แบบ นี้ในแต่ละวินาทีที่ผ่านพ้นไปในใจของเธอค่อยๆเกิดความรู้สึก แปลกๆขึ้นเธอคาดหวังอย่างแผ่วเบาว่าเวลาจะหยุดลงใน ขณะนี้และไม่ต้องผ่านไปอีกหลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยคิดที่จะค้นหาความสัมพันธ์ ของตัวเองอีกครั้งแต่พอนึกถึงถังกลัวว่าลูกสาวว่าจะเกิดความ น้อยใจดังนั้นเธอจึงควบคุมความรู้สึกของตัวเองไว้แล้วใช้ ความเย็นชามาปกปิดตัวเอง แต่ในเวลานี้คาดไม่ถึงเลยว่าเธอกลับมีความรู้สึกรอคอยอยู่จางๆ ต่อผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันเพียง2 วันรอคอยถึงวันที่จะได้อยู่ ด้วยกันตลอดไปเกิดอะไรขึ้นหรือว่าตัวเองจะใจเต้นจากนั้นหลินโม่โม่ขจัดความคิดในใจของเธอออกไปเป็นไป ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเธอแก่กว่าเขาตั้ง 3-4 ปีแถมมีลูกแล้วด้วยเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองคนจะมาอยู่ด้วยกัน ฉินห้าวตรงที่นอนอยู่อีกด้านหนึ่งในเวลานี้เหมือนถูกขังอยู่ใน ความทรงจำที่แสนจะงดงามเขาพึงพอใจต่อความรู้สึกในตอนนี้ เป็นอย่างมากเขาจะคอยปกป้องผู้หญิงสองคนนี้ที่สำคัญที่สุดใน ชีวิตของเขาอย่างเงียบๆไม่รู้ว่าผ่านมานานแค่ไหนแล้วหลินโม่โม่ตื่นขึ้นแล้วรีบดึงมือ ของตัวเองกลับคุณหมอฉินนี่ก็ดึกมากแล้วคุณกลับไปเถอะผมตอบรับถังๆไว้ว่าคืนนี้จะนอนที่นี่โกหกเด็กมันไม่ดีนะฉินห้าวตรงพูดอย่างหน้าด้านๆเขาไม่อยากไปจริงๆเดี๋ยวทางถังฉันจะเป็นคนพูดกับเธอเองพวกเราอยู่ด้วยกัน แบบนี้ไม่เหมาะสมขณะที่หลินโม่โม่พูดน้ำเสียงของเธอดูเย็นชาขึ้น แต่นี่ก็ดึกมากแล้วผมเองก็ไม่รู้จะไปไหนฉินห้าวตรงพูดขึ้น ถึงแม้ว่าคุณหลินจะให้กุญแจบ้านผมมาแต่ผมไม่รู้ว่าชุมชน รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนของเซียงงอเจียงคุณให้ผมอยู่หนึ่งคืนก่อนพรุ่งนี้ผมค่อยกลับไปดีไหมใบหน้าของหลินโมโม่เผยความแปลกใจออกมาเล็กน้อยง่าย มากเลยที่นี่คือชุมชนหรูหราของเซียงงอเจียงที่พวกเราอยู่คือบ้าน หมายเลข5บ้านหมายเลข6อยู่ถัดไปนี่เองตอนนี้คุณกลับไป ได้แล้ว ฉินห้าวตรงตกตะลึงนึกไม่ถึงเลยว่าตัวเขาเองจะเป็นเพื่อนบ้าน ของตระกูลหลินนี่คือสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลย โมโม่เท่าหากถังตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นผมจะทำ อย่างไรล่ะฉินห้าวตรงยังคงเสียดายบรรยากาศครอบครัวแสนอบอุ่นอย่างไง เวลานี้ เรื่องนี้คุณวางใจเถอะขอแค่ถังหลับสนิทตลอดทั้งคืนเธอก็ ไม่ตื่นหรอกพรุ่งนี้เช้าคุณมาเร็วขึ้นเพื่อมากินข้าวเช้าก็พอแล้ว งั้นก็ได้พรุ่งนี้เช้าเจอกันฉินห้าวตรงเห็นท่าทีของหลินโมโม่ดูเด็ดขาดจึงรู้ว่าเรื่องแบบนี้ ไม่สามารถเร่งรีบได้และวันนี้เขาออกจากบ้านตระกูลหลินมายังบ้านพักหมายเลข6หยิบเอา กุญแจออกมาเปิดประตู รูปแบบและการตกแต่งของบ้านพักหลังนี้เหมือนกับบ้านของตระกูลหลินในบ้านพักมีเครื่องใช้ไฟฟ้าและของใช้ใน ชีวิตประจำวันจัดเตรียมไว้อย่างครบครันฉินห้าวตรงอาบน้ำในห้องน้ำแล้วกลับห้องไปนอน วันรุ่งขึ้นเขารีบมาที่บ้านตระกูลหลินแต่เช้าในเวลานี้แม่หนูน้อย เพิ่งปีนลงมาจากเตียงผ่านไปหนึ่งคืนฉินห้าวตรงสามารถรับรู้ได้ถึงปราณตำราเทพ ยาดาสู้หนีจากร่างกายของแม่หนูน้อย สาเหตุที่เขาเลือกถ่ายทอดการฝึกฝนของมหาเทพสตรีให้แก่ลูกสาวของเขาเป็นเพราะเมื่อการฝึกฝนตำราเทพยดาสู้หนีก่อตัว เป็นรูปร่างได้สำเร็จจะสามารถฝึกด้วยตัวของมันเองได้อัตโนมัติสามารถฝึกได้ทุกที่ทุกเวลากล่าวได้ว่าแม่หนูน้อยไม่ จำเป็นต้องตั้งใจฝึกฝนการฝึกตนของเธอก็จะก้าวหน้าอยู่ ตลอดเวลาป่าไปอาป่าไปอาไปไหนมาแม่หนูน้อยถามขึ้นฉินห้าวตรงเหลียวมองไปยังหลินโม่โม่พ่อไปออกกำลังกาย มา แม่หนูน้อยรีบพูดขึ้นป่าไปอารีบกินข้าวกันเถอะวันนี้ต้องไปส่ง หนูที่โรงเรียนอนุบาลเช้ากว่าเดิมหนูอยากให้เพื่อนทุกคนรู้ว่า ถังๆก็มีป่าไปอาเหมือนกันจบตอนที่16ตระกูลหน้าหลันหลังจากที่กินข้าวเช้าแล้วฉินห้าวตรงและหลินโม่โม่ไปส่งถังๆ ที่โรงเรียนอนุบาลด้วยกัน โรงเรียนอนุบาลที่ถังๆเรียนอยู่มีชื่อว่าจินจือยอวี่เย่เป็นโรงเรียน อนุบาลของชนชั้นสูงในเมืองเจียงหนานเด็กที่เข้ามาเรียนนั้นมีชื่อเสียงและเกียรติยศสมดังความหมายของชื่อโรงเรียนที่ว่ากิ่ง ทองใบหยกต่อให้สุ่มออกมาหนึ่งคนก็ยังเป็นพวกลูกหลาน มหาเศรษฐีลูกของครอบครัวธรรมดาไม่สามารถจ่ายค่าเทอมที่แพงแสนแพงของที่นี่ได้ หลังจากที่แม่หนูน้อยมาถึงโรงเรียนแล้วเธอไม่ได้เร่งรีบที่จะ เดินเข้าไปแต่จับมือของฉินห้าวตรงยืนเฝ้าอยู่ที่ประตู จางโต้โต้เธอรีบมาดูเร็วนี่คือป่าไปอาของฉัน หวังเหมิงเหมิงฉันมีป่าไปอานะฉันมีป่าไปอาหลี่ฉีฉีฉันมีป่าไปอานะต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้เธอเรียกฉันว่าลูก ไม่มีพ่อแล้ว มองดูความไร้เดียงสาและความจริงจังของแม่หนูน้อยฉินห้าว ตรงและหลินโม่โม่แทบอยากจะร้องไห้ในใจของพวกเขาเกิด ความรู้สึกมากมายไปหมดเจ้าเล่อเล่อเธอดูสินี่คือป่าไปอาของฉัน แม่หนูน้อยพูดกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่กำลังจับมือกับหญิงสาวคน หนึ่งอยู่จริงเหรอป่าไปอาของเธอหล่อจังเลยหล่อกว่าป่าไปอาของฉันอีกเด็กผู้หญิงตัวเล็กมองไปยังฉินห้าวตรงพลางพูดขึ้น ของมันแน่นอนอยู่แล้วป่าไปอาของฉันหล่อมากเขาเก่งที่สุด เลย แม่หนูน้อยพูดด้วยความภาคภูมิใจ แม่ของเจ้าเล่อเล่อมีชื่อว่าเซียวลี่ลี่เธอมองไปยังฉินห้าวตรงใน แววตาเผยความอิจฉาอย่างเหลือล้นออกมาแอวบหนึ่งจากนั้นจึง พูดขึ้นว่าได้ยินมาว่าแม่ของถังถังเลี้ยงลูกคนเดียวอย่าง ยากลำบากมาโดยตลอดนี่คือพ่อของถังถังจริงเหรอหลังจากได้ยินคำถามของเธอถังถังและเล่อเล่อหันไปจ้องหลิน โมโม่เพื่อรอคอยคำตอบจากเธอ หลินโมโม่มองลูกสาวที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวังเธอลังเล ไปพักหนึ่งถึงจะตอบเขาชื่อฉินห้าวตรงเป็นพ่อของถังถัง จริงๆในเมื่อเป็นพ่อของถังถังทำไมถึงนามสกุลฉินล่ะคงไม่ใช่แฟนใหม่ของเธอใช่ไหมมุมปากของเซียวลี่ลี่กระตุกรอยยิ้มเยือกเย็นออกมาถึงแม้ว่าเธอ จะไม่รู้จักหลินโม่โม่แต่ดูจากการแต่งกายและการวางมาดก็ พอจะมองออกว่าเธอเป็นคนมีเงินจึงคิดว่าฉินห้าวตงคือหนุ่ม หล่อที่หลินโม่โม่เลี้ยงไว้แต่หนุ่มน้อยคนนี้หล่อจนทำให้เธอ เกิดความอิจฉา หลินโม่โม่พูดไม่ออกเธอไม่เคยคิดถึงคำถามนี้มาก่อนเลย เป็นเพราะพ่อของผมนามสกุลถังส่วนผมใช้นามสกุลแม่มา ตั้งแต่แรกตอนนี้จึงอยากให้ลูกสาวใช้นามสกุลถังตอบคุณผู้หญิง ท่านนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับฉินห้าวตงจ้องเซียวลี่ลี่พลางพูด ไม่มีอะไรฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรพ่อของถังถังเป็นใครไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อยเพียงแต่ตอนนี้มีเด็กหลายคนที่ไม่รู้ ว่าพ่อแท้ๆของตัวเองเป็นใครฉันกลัวว่าถังถังจะเข้าใจผิด สีหน้าของเซียวลี่ลี่ดูถักถางเห็นได้ชัดว่าเธอไม่เชื่อคำพูดของ ฉินห้าวตงสีหน้าของฉินห้าวตงฉายแววแห่งความโกรธเขาคนนี้เป็นคน ตลกขบขันชอบเยาะเย้ยถักถางสังคมหรือบางทีก็ชอบขี้เล่นทำ อะไรแปลกๆแต่ลูกสาวและผู้หญิงของเขาคือแก้วตาดวงใจเขา จะไม่ยอมให้ใครมาเยาะเย้ยและถักถางเป็นอันขาด อีกอย่างเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงขี้นินทาคนนี้จงใจหาเรื่องบนร่าง ของเธอมีมาหายใจของผู้ชายสองคนอธิบายได้ว่าเมื่อคืนนี้เธอ คงเพิ่งสวิงกิ้งกับผู้ชายสองคนมาผู้หญิงแบบนี้ยังจะไปเยาะเย้ย ถักถางคนอื่นอีกช่างไร้ยางอายเสียจริง คุณพูดถูกแล้วครับเราไม่ควรไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมากเกินไป ต้องดูตัวเองก่อนฉินห้าวตรงชี้ไปที่กางเกงของเซียวลี่ลี่พลาง พูดขึ้นทำไมกางเกงของคุณถึงชื้นล่ะคงไม่ใช่ปัสสาวะรดกางเกงใช่ไหมครับอะไรเธอพูดอะไรหญิงสาวก้มลงไปดูเห็นเพียงกางเกงยีนเอวต่ำสุดทันสมัยของ ตัวเองมีรอยชื้นขนาดใหญ่เกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะฉี่รดกางเกงจริงๆมันจะเป็นไปได้ยังไง เซียวลี่ลี่ไม่เข้าใจจริงๆว่าถึงแม้เธอจะมีความสัมพันธ์ชั่วครั้ง ชั่วคราวกับคนอื่นจนทำให้เธอติดเชื้อบริเวณช่องคลอดแต่ก็ ไม่ได้ถึงระดับที่ว่ากลั้นปัสสาวะไม่ได้นี่นาทำไมจู่ๆถึง ปัสสาวะรดกางเกงได้ล่ะเล่อเล่อแม่ของเธอเหม็นมากเลยขณะที่พูดแม่หนูน้อยเอามืออุดจมูกของตัวเองไว้แล้วแอบอยู่ ด้านหลังของฉินห้าวตงหญิงสาวกรีดลั่นเธอส่งลูกให้กับคนดูแลเด็กที่หน้าประตู โรงเรียนอนุบาลจากนั้นวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว สีหน้าของหลินโม่โม่แสดงความแปลกใจถึงแม้จะไม่เห็นว่าฉิน ห้าวตงลงมืออย่างไรแต่เรื่องนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับเขาอย่าง แน่นอนมองดูแผ่นหลังสูงใหญ่ที่อยู่ตรงหน้านี้ในใจของเธอ เกิดความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นเธอเคยฝันมาหลายครั้งว่าสักวันจะมี ผู้ชายคนหนึ่งคอยยืนปกป้องเธอและลูกสาวเมื่อยามถูกรังแก ท่าทีวิ่งหนีไปด้วยความอับอายของเซียวลี่ลี่ทำให้แม่หนูน้อย หัวเราะคิกคักป่าไปอาทำไมคุณป้าเขาฉี่รดกางเกงล่ะคะฉินห้าวตงยิ้มอย่างมีเลศในพลางพูดขึ้นใครจะไปรู้ล่ะเธอ อาจจะดื่มน้ำเยอะเกินไป จากนั้นเขาอยู่เป็นเพื่อนแม่หนูน้อยที่หน้าประตูโรงเรียนอีกพัก หนึ่งรอจนกระทั่งเพื่อนๆเริ่มมากันเยอะแล้วจึงส่งถังๆให้คน ดูแลเด็กที่หน้าประตูโรงเรียนหลังจากที่โบกมือลาแม่หนูน้อยแล้วหลินโม่โม่หันไปพูดกับ ฉินห้าวตงเมื่อกี้เธอเล่นเล่ห์เหลี่ยมอะไรใส่ผู้หญิงคนนั้นใช่ ไหมอะไรนะผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่แม้เขาจะเข้าใจว่าหลินโม่โม่กำลังพูดถึงเซียวลี่ลี่แต่ทางที่ดีที่สุด คือการแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องจะดีกว่า ไม่ต้องมาเสแสร้งเลยฉันรู้ว่าจะต้องเกี่ยวกับเธอแน่นอน หลังจากที่หลินโม่โม่พูดจบเธอกัดริมฝีปากแดงสุดเซ็กซี่แล้ว พูดกระซิบแต่ก็ขอบคุณนะฉินห้าวตงเข้าใจความหมายแฝงของคำนี้ดีเขาพูดด้วยสีหน้า จริงจังว่านับตั้งแต่วันนี้ไปถ้ามีผมอยู่จะไม่มีใครมารังแกถังๆและคุณได้มองไปยังใบหน้าที่ดูหล่อเหลาและมุ่งมั่นของฉินห้าวตงหลิน โม่โม่เกิดความรู้สึกที่อยากจะพุ่งเข้าไปกอดเขาแต่สุดท้ายเธอก็ ควบคุมตัวเองไว้ได้ เธอก้มหน้าปัดผมที่หน้าผากให้เรียบเพื่อช่วยให้เธอสงบสติ อารมณ์ที่วุ่นวายของเธอจากนั้นจึงพูดว่าเธอจะไปที่ไหน ฉันจะให้คนขับรถไปส่งเธอ ไม่ต้องหรอกอีกครู่หนึ่งจะมีคนมารับผม วันนี้เขาต้องไปรักษาอาการป่วยให้หน้าหลันเจียเขาเพิ่งจะได้ รับสายของหน้าหลันอูชวงไปทั้งสองคนจึงนัดเจอกันที่หน้า ประตูโรงเรียนอนุบาลเพิ่งจะพูดจบเสียงเครื่องยนต์ดังตรงมายังพวกเขารถออดี้ A6 สี ดำคันหนึ่งแล่นมาจอดด้านหน้าฉินห้าวตงและหลินโม่โม่ กระจกรถเลื่อนลงเผยให้เห็นใบหน้าสวยงาม หน้าหลันอูชวงตะโกนเรียกเขาพ่อคนหล่อกลวงขึ้นรถสิฉินห้าวตงพูดไม่ออกทำไมถึงเรียกพ่อคนหล่อกลวงฉันเคยไปหลอกเอาเงินเอาความสาวของเธอหรือไงเรียกแบบนี้เมียฉันเข้าใจผิดหมดหลังจากที่เขากล่าวลาหลินโม่โม่แล้วจากนั้นจึงขึ้นไปนั่งบนรถ ออดี้ A6 ที่ฝั่งข้างคนขับ ผู้หญิงคนนี้คือใครพวกเขาสองคนนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบไหนมองเงาของฉินห้าวตรงที่ลับสายตาไปหลินโม่โม่รู้สึก อารมณ์เสียบางทีพวกเขาอาจจะเหมาะสมกันมากที่สุดเพราะ ตัวเธอเองคือคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วพอคิดถึงตรงนี้เธอเดินขึ้นรถไปพร้อมกับจางต้าเปียวแล้วมุ่ง หน้าไปยังบริษัทในเวลาเดียวกันเซลลี่ลี่เปลี่ยนกางเกงที่เธอปัสสาวะใส่ขณะที่ทำการตรวจที่โรงพยาบาลเจียงหนานผลการตรวจเป็นไปอย่าง ที่เธอคิดเธอไม่มีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นอกเหนือจาก อาการช่องคลอดอักเสบเล็กน้อยที่เกิดจากการที่เธอชอบไปมี ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวกับคนอื่น เกิดอะไรขึ้นทำไมตอนนั้นฉันกลั้นปัสสาวะไว้ไม่อยู่เซียวลี่ลี่ลองนึกย้อนความทรงจำของฉากนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ ทันใดนั้นเธอก็นึกออกจะต้องเกี่ยวข้องกับหนุ่มหล่อคนนั้นแน่ เขาจะต้องเล่นเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างกับฉันแน่ๆ ถึงแม้ว่าเธอจะมององค์การเคลื่อนไหวของฉินห้าวตงไม่ชัดเจน เช่นกันแต่เธอมั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับฉินห้าวตงแน่ๆ ไอ้บ้ากล้าเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับฉันงั้นเหรอรอฉันก่อนเถอะฉัน จะให้เธอชดใช้มันแล้วก็ยายผู้หญิงคนนั้นอีกทำไมถึงสวยได้ กว่าฉันเสียอีกทำไมเธอถึงเลี้ยงหนุ่มหล่อไว้ได้ทำไมยายหนูนั่นน่ารักกว่าลูกสาวของฉันทั้งหมดนี้เป็นเพราะอะไรกันเดิมทีเธอเป็นผู้หญิงที่ขี้อิจฉามากในเวลานี้เธอทั้งโกรธทั้งอิจฉา จนทำให้เธอเสียสติไปแล้วพอคิดถึงตรงนี้เซียวลี่ลี่จึงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกด โทรหาสามีของเธอที่รักฉันถูกคนรังแกคุณต้องแก้แค้นแทน ฉันนะวันนี้หน้าหอไลอูชวงไม่ได้ขับรถฮัมเมอร์ของเธอแต่ขับรถออดี้ A6 คันเก่ามาแทนถึงแม้ว่าราคาจะเทียบกับรถฮัมเมอร์ไม่ได้แต่ รถคันนี้มีใบอนุญาตพิเศษจากกองทัพเจียงหนานแถมกระจก หน้ารถยังติดใบอนุญาตผ่านทางพิเศษไว้จึงมีประโยชน์มากกว่า รถฮัมเมอร์อยู่มากรถคันนี้สามารถวิ่งไปได้ทั่วเมืองเจียงหนานรวมถึงทั้งมณฑล เจียงหนานโดยไม่มีใครกล้าหยุด สรุปแล้วหน้าหลันเจียเป็นใครกันแน่ดูเหมือนว่าจะมีตำแหน่งงอสูงในด้านการทหารอยู่พอควรรถออดี้ A6 ของหน้าหลันอูชวงทำให้ฉินห้าวตงเกิดความประหลาดใจเป็นอย่างมากเขาหยิบเอา โทรศัพท์มือถือออกมาจากในกระเป๋แล้วพยายาม search หาชื่อ เขาจากในอินเทอร์เน็ต พออ่านผลการค้นหาแล้วฉินห้าวตงค่อยๆชะงักไปที่แท้ชาย ชราคนนี้มีที่มาที่ไปที่แข็งแกร่งจริงด้วยจากข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตระบุว่าหน้าหลันเจียประสบความสำเร็จ ทางการทหารอยู่หลายครั้งเมื่อครั้นประเทศจีนยังทำสงครามกับ สหรัฐอเมริกาอยู่กลายเป็นนายพลผู้เก่งกาจที่อายุน้อยที่สุดใน ยุคนั้นเขายังเคยได้รับการยกย่องจากประธานาธิบดีคนแรกของ ประเทศจีนต่อมาในสงครามระหว่างประเทศจีนและรัฐอันนัมซึ่งเป็นดินแดนในอารักขาของประเทศฝรั่งเศสเขาเป็นหนึ่งใน นายพลที่สำคัญที่สุดที่ทำการสู้รบในแนวหน้าจนเป็นที่รู้จักกัน ในนามผู้กล้าหาญที่สู้จนสุดชีวิต จากข้อมูลโดยรวมแสดงให้เห็นว่าแม้น่าหลันเจียจะไม่ได้รับใช้ กองทัพอีกต่อไปแต่อำนาจยังคงอยู่กับเขาและภูมิหลังของเขา ยังคงน่าทึ่งเป็นอย่างมาก อีกอย่างลูกหลานของน่าหลันเจียแต่ละคนต่างก็ไม่ธรรมดาบาง คนครองตำแหน่งงอสูงในกองทัพในขณะที่บางคนเป็นดาวดวง ใหม่ในรัฐบาลถ้าดูจากมุมมองด้านเชื้อสายและภูมิหลังตระกูล น่าหลันถือเป็นตระกูลใหญ่และอยู่ในระดับสูงของเมืองเจียง หนาน หลังจากที่ฉินห้าวตงขึ้นรถแล้วน่าหลันอูชวงทำหน้านิ่งไม่พูด อะไรเห็นได้ชัดว่าเธอกำลังโกรธเรื่องเมื่อวานอยู่เธอเพ่งสมาธิ ทั้งหมดไปที่รถออดี้ A6 ของเธอเร่งความเร็วรถจนทำให้เธอ รู้สึกว่ากำลังขับรถสปอร์ตอยู่ เธอนึกว่าด้วยทักษะการขับรถอันน่าหวาดเสียวของเธอถ้าฉิน ห้าวตงไม่กลัวจนฉี่ราดเขาจะต้องกลัวจนใจเต้นรัวแน่นอนแต่ ใครจะรู้ละว่าเด็กหนุ่มคนนี้เอาแต่ง่วนกับการเล่นโทรศัพท์จน ไม่ได้สังเกตว่าเธอขับรถเร็วแค่ไหนเฮ้นายทำอะไรนะหน้าหลันอูชวงถามขึ้นแล้วชะลอความเร็วของรถเพราะการขับ รถเร็วในเขตเมืองมีแต่จะทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน ไม่มีอะไรแค่ช่วงนี้มีนักไลฟ์สดสาวสวยคนหนึ่งกำลังเป็นที่ นิยมฉันเลยเปิดดูไปงั้นแหละหยาบคายหน้าหลันอูชวงมองเขาด้วยสายตาเหยียดเหยียดพลางถามขึ้นนายไปทำอะไรที่โรงเรียนอนุบาลเหรอไปที่โรงเรียนอนุบาลจะไปทำอะไรได้อีกล่ะไปส่งลูกนะสิอะไรนะนายแต่งงานแล้วเหรอคำตอบของฉินห้าวตรงเหนือความคาดหมายของหน้าหลันอูชวง ไปมากมือของเธอสั่นเทาจนเกือบจะขับรถออดี้ A6 ไปชนกับ รถบรรทุกที่ขับสวนมาโชคดีที่ฉินห้าวตรงมีสายตาที่ฉียอคมเขา ควบคุมพวงมาลัยหักหลบได้อย่างรวดเร็วเธอทำอะไรนะมันน่าตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอฉินห้าวตงพูดด้วยรอยยิ้มฉันจะบอกข่าวดีเธอให้นะฉันยังเป็นหนุ่มโสด ที่ยังไม่ได้แต่งงานเธอยังมีโอกาสนะขณะที่พูดมือของเขายังคงจับอยู่บนพวงมาลัยส่วนมือที่อยู่ ด้านล่างมือเขาเป็นมืออันขาวนุ่มของหน้าหลันอูชวง เอามือเหม็นๆของนายออกไปเลย หน้าหลันอูชวงเองก็เพิ่งตระหนักได้ว่าเธอมีปฏิกิริยาตอบโต้มาก เกินไปแก้มของเธอแดงก่ำพลางดึงมือฉินห้าวตงออก นายจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานมันเกี่ยวอะไรกับฉันหลังจากเงียบไปสักพักเธอจึงถามขึ้นอีกว่าในเมื่อยังไม่ได้ แต่งงานแล้วลูกของนายมาจากไหนฉินห้าวตงพูดด้วยรอยยิ้มใครบอกว่ามีลูกแล้วต้องแต่งงานละมีลูกก่อนแต่งไม่ได้เหรอไงนายนี่มัน หน้าหลันอูชวงทั้งโมโหทั้งตลกเธอจึงถามขึ้นผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่ ยืนข้างนายคือใครเหรอเธอสวยมากเลยเธอเป็นคนที่หญิงทนงในตัวเองมาโดยตลอดแทบจะไม่เคย มองผู้หญิงคนไหนในสายตาแต่ผู้หญิงคนที่เธอเพิ่งจะเห็นเมื่อกี้ ไม่เหมือนกันด้วยท่าทางที่สง่าและรูปลักษณ์ที่สวยงามขนาด เธอยังอดไม่ได้ที่ต้องเหลียวมองอยู่หลายรอบฉินห้าวตงพูดขึ้นนั่นคือแม่ของลูกฉันจบตอนที่17คนซวย คนอย่างนายเชื่อถือไม่ได้แม้คำพูดครึ่งคำหน้าหลานอูชวงพูดขึ้นด้วยความโกรธฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์ขนาดนี้ทำไมถึงไม่น่าเชื่อถือล่ะทุกประโยคคือความจริงทั้งหมดนี่นาฉินห้าวตงกล่าวด้วยสีหน้าเสียใจงั้นฉันถามนายหน่อยนายอายุเท่าไหร่21ปีลูกที่นายพูดถึงอายุเท่าไหร่4ขวบพูดแบบนี้แสดงว่า5ปีก่อนนายก็คบกับเธอแล้วเหรอไม่ใช่สักหน่อยจะพูดให้ถูกคือพวกเราเพิ่งรู้จักกัน2วันเองไอ้บ้าพูดจาไร้สาระ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะกำลังขับรถอยู่หน้าหลันอูชวงแทบอยากจะเตะ ผู้ชายกระล่อนปลิ้นปล้อนคนนี้ลงจากรถเห็นได้ชัดว่าเขาพูดจา ไร้สาระอยู่แถมยังจะพูดอย่างจริงจังได้เช่นนี้อีก ไม่ได้พูดไร้สาระสักหน่อยที่ฉันพูดมาเป็นความจริงหมดเลยฉินห้าวตงพูดด้วยสีหน้าใสซื่อบริสุทธิ์นายหน้าหลันอูชวงโกรธจนต้องหุบปากเธอรู้ว่าถ้าหากยังพูดต่อ จะต้องถูกผู้ชายคนนี้ทำให้โมโหจนแทบบ้าแน่ๆรถออดี้ A6 ขับตรงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วขับออกไปทาง นอกเมืองมาถึงยังด้านหน้าประตูสวนขนาดใหญ่ภายในลานมี กำแพงอิฐขนาดใหญ่และบ้านเรือนที่มุงด้วยกระเบื้องสีเขียวชื้น ที่นี่คือสถานพยาบาลพิเศษในเขตกองทัพทหารเจียงหนานมี ข่าวลือว่าผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ต่างเป็นผู้นำทางทหารระดับผู้ บัญชาการกองพลขึ้นไปทั้งนั้น หน้าหลันอูชวงจอดรถเดินนำฉินห้าวตงเดินเข้าไปในลาน ฉินห้าวตงเดินและสำรวจสถานพยาบาลไปด้วยสภาพแวดล้อม ที่นี่ไม่เลวเลยปราณวิญญาณที่อยู่ในพื้นที่นี้มีเยอะกว่าในเขต รอบเมืองอยู่มากเหมาะสำหรับเป็นสถานที่ในการฟื้นฟูเป็น อย่างยิ่ง พวกเขาเพิ่งจะเดินออกไปได้ไม่ไกลทันใดนั้นมีชายวัยรุ่นอายุ ราว20 ปีต้นๆวิ่งออกมาทางด้านข้างอย่างรวดเร็วทั้งตัวของ เขาสวมแบรนด์เนมต่างประเทศทั้งหมดแค่มองก็รู้แล้วว่าเป็น พวกคนรวยในมือของเขาถือกล่องผ้าสีแดงขนาดใหญ่อยู่ ชวงชวงฉันโทรหาเธอทำไมเธอไม่รับสายฉันล่ะ ชายวัยรุ่นวิ่งเข้ามาที่ด้านหน้าหน้าหลันอูชวงเขายิ้มกว้างราวกับ ดอกหางกระรอกแดง จางต้าจื้อฉันเคยบอกนายแล้วนี่นะถ้าไม่มีธุระอะไรไม่ต้องมา รบกวนฉันหน้าหลันอูชวงพูดอย่างไม่สบอารมณ์ มีธุระสิฉันมีธุระจริงๆเห็นได้ชัดว่าจางต้าจื้อกลัวหน้าหอ ลันอูชวงเป็นอย่างมากเขารีบยกกล่องผ้าในมือขึ้นมาพลางพูดว่า ได้ยินมาว่าเธอกำลังมองหาโสมโบราณสำหรับผู้อาวุโสหน้าหอ ลันพอดีฉันมีเพื่อนทำธุรกิจค้ายาดมนุษย์นอไพรจึงวางใจให้เพื่อน หาซื้อโสมเกาหลีที่ดีที่สุดมาได้ยินมาว่ามันมีอายุหลายร้อยปี แล้ววันนี้เลยนำมามอบให้ผู้อาวุโส เขาพูดจบแล้วรีบเปิดกล่องผ้าด้วยความกระตือรือร้นเผยให้ เห็นโสมเกาหลีสีขาวราวกับหิมะอยู่ด้านในกล่อง ตอนแรกฉินห้าวตงไม่สนใจจางต้าจื้อเลยแม้แต่น้อยก็แค่คน ที่มาจีบหน้าหลันอูชวงก็เท่านั้นดูเหมือนแม่สาวน้อยคนนี้จะไม่ สนใจเขาด้วยซ้ำแต่พอเห็นโสมเกาหลีรากนั้นเขาเบิกตากว้าง โดยไม่รู้ตัวของดีเป็นของดีจริงดีจริงด้วยโสมเกาหลีรากนี้เมื่อเอามาจับคู่กับโสมโลหิตของเขาจะ กลายเป็นส่วนผสมหลักของโอสถสำหรับเตรียมไว้ฝึกขั้นกงจี ไม่ได้การละจะต้องคว้าของดีชิ้นนี้มาไว้ในมือให้ได้ มิน่าละทำไมฉินห้าวตงถึงใจเต้นก็โสมเกาหลีรากนี้มีอายุถึง600 700 ปีเต็มๆแถมปราณวิญญาณที่แพร่กระจายออกมามี ความเข้มข้นเป็นอย่างมากของมันก็เป็นของดีอยู่หรอกแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ให้มันถูกเวลา เท่าไรเขายังแอบถอนหายใจให้กับจางต้าจื้ออยู่ในใจสามารถ หาโสมเกาหลีที่มีอายุขนาดนี้ได้ชายคนนี้จะต้องใช้ความ พยายามเป็นอย่างมากและจ่ายในราคาที่มหาศาลเท่าหากส่งมา ให้เร็วกว่าเดิมหน่อยสัก2 วันไม่แน่หน้าหลันอูชวงอาจจะมอง เขาใหม่ก็ได้แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เป็นไปตามคาดหน้าหลันอูชวงไม่แม้แต่จะมองโสมเกาหลีที่อยู่ ด้านในกล่องผ้าเธอถลึงตาใส่จางต้าจื้อพลางพูดขึ้นว่าใช้ไม่ได้ นายเอากลับไปเถอะ จางต้าจื้ออ้ำอึ้งเขาได้ยินมาว่าหน้าหลันอูชวงกำลังหา โสมที่มีอายุ100 ปีขึ้นไปนึกว่านี่คือโอกาสดีในการแสดงออก เขาจึงพยายามใช้เส้นสายทั้งหมดที่มียอมจ่ายเงินกว่า10 ล้าน หยวนซื้อโสมรากนี้มาจากประเทศเกาหลีเพื่อมาทำให้เธอยิ้มได้ แต่หน้าหลันอูชวงไม่เพียงแต่ไม่ยอมยิ้มแต่ท่าทีของเธอที่มีต่อเขา กลับเย็นชามากยิ่งขึ้นชวงชวงเธออย่าเพิ่งวู่วามสิโสมเกาหลีรากนี้จะต้องรักษา อาการป่วยของผู้อาวุโสหน้าหลันได้แน่ๆฉันบอกแล้วไงว่ามันใช้ไม่ได้ ไม่ทันรอให้จางต้าจื้อพูดจบหน้าหลันอูชวงก็ชิงตัดบทเสียก่อน แล้วหลังจากได้ฟังคำวินิจฉัยของฉินห้าวตงเธอรู้ว่ายิ่งโสมมี คุณภาพดีเท่าไรก็ยิ่งเป็นพิษต่ออาการป่วยของคุณปู่เธอดังนั้น ตอนนี้เธอจึงไม่รู้สึกดีต่อจางต้าจื้อเลย เธอรู้ว่าถ้าเธอไม่พูดกับจางต้าจื้อให้ชัดเจนเขาจะต้องรบเร้าไม่ เลิกแน่ดังนั้นเธอจึงดึงฉินห้าวตงมาพลางพูดขึ้นตระกูลหน้าหอ ลันของพวกเราได้เชิญคุณหมอฉินมาทำการรักษาให้คุณปู่นาย ไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้หอรอก จางต้าจื้อเหลียวมองฉินห้าวตงแอวกหนึ่งจากนั้นหันไปพูดกับ หน้าหลันอูชวงด้วยความโกรธเห็นได้ชัดว่าไอ้หมอนี่คือผู้ชาย ขายตัวที่เธอพามาจะไปเป็นคุณหมอได้ยังไงจางต้าจื้อพูดอะไรระวังปากหน่อยหน้าหลันอูชวงที่ตอนแรก เป็นคนโกรธง่ายอยู่แล้วในเวลานี้เธอหมดความอดทนจึงพูดขึ้น ด้วยสีหน้าเย็นชาต่อให้เขาคือผู้ชายขายตัวที่ฉันพามาแล้วมัน เกี่ยวอะไรกับนายล่ะฉินห้าวตงรู้สึกทำตัวไม่ถูกสรุปใครยั่วยุใครกันแน่วะเนี่ยเขา กลายเป็นคนซวยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเพียงเพราะเขามาทำการ รักษาที่นี่แถมยังกลายเป็นคู่แข่งทางความรักที่สุดแสนจะงี่เง่า นั่นอีกและยังถูกมองว่าเป็นผู้ชายขายตัวอีกด้วย ชวงชวงนี่มันก็ผ่านมานานแล้วหรือเธอยังไม่รู้ความรู้สึกที่ฉัน มีต่อเธออีกเหรอถ้าพวกเราได้อยู่ด้วยกันถึงจะเป็นคู่รักที่ สมบูรณ์แบบไอ้ผู้ชายขายตัวคนนี้มันมีอะไรดี มันดูขาวดูปวกเปียกเกินกว่าจะเป็นผู้ชายจริงๆบางทีมันอาจจะเป็น เกย์พอได้แล้วไม่ทันรอให้เขาพูดจบหน้าหลันอูชวงตะโกนขึ้น ด้วยความโกรธจางต้าจื้อหุบปากเหม็นๆของนายซะ เธอ ถึงแม้ว่าจางต้าจื้อจะโกรธจนเลือดขึ้นตาแต่เขาก็ไม่กล้าอารมณ์ ขึ้นต่อหน้าหน้าหลันอูชวงเหตุผลที่เขาตามจีบหน้าหลันอูชวงคือส่วนหนึ่งเป็นเพราะความ สวยของเธอแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นเพราะความทรง พลังของตระกูลหน้าหลันแต่ทั้งหมดนี้เขาก็ยังกลัวหน้าหลันอูชวง เพราะเธอโกรธง่ายมากเขาไม่กล้ายั่วยุหน้าหลันอูชวงไม่ได้หมายความว่าจะไม่กล้ายั่วยุ ฉินห้าวตงให้ผู้ชายขายตัวแกออกไปให้ห่างๆชวงชวงเลยนะไม่อย่างนั้น แกจะตายโดยที่ไม่รู้ว่าตายท่าไหน พอเห็นว่าไอ้โง่คนนี้เริ่มไม่รู้จักที่เป็นที่ตายฉินห้าวตงรู้สึก รำคาญยอจึงตะคอกอย่างเย็นชาใส่หัวไปซะอะไรนะแกกล้าด่าฉันเหรอวันนี้ฉันจะทำให้แกไม่มีโอกาส ได้พูดอีกต่อไปขณะที่ผู้จางต้าจื้อพุ่งเข้าหาฉินห้าวตงหน้าหลันอูชวงเคลื่อนตัว เข้ามาบังฉินห้าวตงไว้จางต้าจื้อนายจะทำอะไร นี่คือแขกของตระกูลหน้าหลันนายรีบไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉัน จะไม่เกรงใจนายแล้วนะ เธอพยายามเก็บซ่อนความโกรธไว้ในใจมาโดยตลอดถ้าไม่ใช่ เป็นเพราะพ่อของจางต้าจื้อเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อของเธอคาดว่า ตอนนี้เธอคงอัดเขาจนน่วมไปแล้วพอเห็นหน้าหลันอูชวงที่ใกล้จะระเบิดอารมณ์จางต้าจื้อถอยหลัง ออกไปโดยไม่รู้ตัวเขารู้ถึงความเก่งกาจของเธอดีถึงแม้ว่าเขาจะ เคยฝึกเทควันโดมาหลายปีแต่ก็ไม่ใช่คู่แข่งของเธอถ้าต่อสู้กัน จริงๆขึ้นมาเขาอาจโดนฆ่าตายเอาได้ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้เขาชี้หน้าฉินห้าวตรงพลางตะโกนขึ้นไอ้ ผู้ชายขายตัวเอาแต่หลบหลังผู้หญิงมันไม่แมนนะเว้ยแกกล้า ออกมาต่อสู้กับฉันตัวต่อตัวไหมล่ะ ในความคิดของเขาฉินห้าวตงคือผู้ชายขายตัวที่เกาะผู้หญิงกิน คงไม่กล้าตอบรับคำท้าของเขาหรอกขอแค่ฉินห้าวตงยอมรับ ความพ่ายแพ้หน้าหลันอูชวงที่โมโหง่ายจะต้องเลือกเขาอย่าง แน่นอนฉินห้าวตงเกิดความคิดเขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะคว้าเอา โสมรากนี้มาเป็นของตัวเองได้แต่ไอ้โง่คนนี้กลับเอามายื่นให้ด้วยตัวเองเขายกมือขึ้นมาผลักหน้าหลันอูชวงที่บังอยู่หน้าเขาออกไปแล้ว หันไปพูดกับจางต้าจื้อนายต้องการจะต่อสู้กับฉันงั้นเหรอ แกกล้าไหมล่ะลูกผู้ชายต้องไม่หลบหลังผู้หญิงนะเว้ยจางต้าจื้อตะโกนขึ้นเขามีความมั่นใจมากเพราะเขาคิดว่าต่อให้เอาชนะหน้าหลันอูชวง ที่เรียนศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กไม่ได้แต่การจัดการกับไอ้ ผู้ชายขายตัวตรงหน้านี้เป็นอะไรที่ง่ายมากได้สิทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะฉินห้าวตงพูดขึ้นแต่ฉันจะไม่สู้เพียงเพราะแกอยากสู้หรอกนะเอาแบบนี้ดีไหมเรามาพนันกัน หน่อยเป็นไงแกอยากจะพนันอะไรจางต้าจื้อถามขึ้น ก็โสมในมือของแกไงถ้าฉันชนะแกต้องเอาโสมรากนั้นมาให้ ฉันแกกล้าพนันไหมล่ะ จางต้าจื้อลังเลคิดไม่ถึงเลยว่าฉินห้าวตงจะท้าพนัน เป็นโสมรากนี้ที่มีมูลค่าถึง10 ล้านหยวนว่าไงไม่กล้ารับคำท้าเหรอเมื่อกี้แกไม่ใช่ลูกผู้ชายมาดแมนหรือไงขณะที่ผู้ฉินห้าวตงคว้าเอวบางของหน้าหลันอูชวงมา ไว้ในอ้อมแขนของเขาเขาต้องการโสมเกาหลีรากนี้เป็นอย่าง มากดังนั้นจึงคิดจะใช้หน้าหลันอูชวงมายั่วยุจางต้าจื้อ หน้าหลันอูชวงหน้าแดงเธอไม่รู้เหตุผลแต่เธอก็ไม่ได้หลบ ได้แต่ปล่อยให้เขากอดเอวของเธอไว้อย่างนั้น พอเห็นผู้หญิงที่ตนชอบใกล้ชิดกับชายอื่นเช่นนี้จางต้าจื้อหัว ร้อนขึ้นในทันทีเขาพูดตะโกนขึ้นด้วยความโกรธพนันก็พนัน สิว่าไม่มีอะไรที่ฉันไม่กล้าแล้วถ้าแกแพ้ขึ้นมาล่ะถ้าฉันแพ้แกอยากจะทำอะไรฉันก็เชิญฉินห้าวตงพูดอย่างไม่ใส่ใจเผชิญหน้ากับคนโง่เช่นนี้เขาไม่มี ทางแพ้อย่างแน่นอนจางต้าจื้อพูดขึ้นอย่างชั่วร้ายว่าถ้าหากแกแพ้ฉันจะตัดขาของ แกแล้วไม่อนุญาตให้ปรากฏตัวต่อหน้าชวงชวงอีก จางต้าจื้อนายจะมากเกินไปแล้วนะหน้าหลันอูชวงตะโกนขึ้นฉันทำเกินไปเหรอโสมรากนี้มูลค่า10 ล้านหยวนเลยนะพนันกับขาทั้งสองข้างของเขาฉันก็เสียเปรียบพอแล้วฉินห้าวตงพูดตัดบทก่อนที่หน้าหลันอูชวงจะพูดอะไรต่อเขาพูด ถูกแล้วการพนันนี้ถือว่ายุติธรรมดีใช้ขาทั้งสองข้างของฉัน พนันกับเงิน10 ล้านหยวนแล้วกันจะไหวเหรอจางต้าจื้อเคยฝึกเทควันโดมานะหน้าหลันอูชวง หันไปกระซิบฉินห้าวตง เธอรู้แค่ว่าทักษะทางการแพทย์ของฉินห้าวตงเก่งกาจเกินใคร แต่ไม่รู้ว่าตัวตนของเขาเป็นแบบไหน วางใจเถอะคนโง่แบบนี้รับมือได้ง่ายมาก ฉินห้าวตงพูดพลางดันหน้าหลันอูชวงออกไปด้านข้างแล้ว เผชิญหน้ากับจางต้าจื้อตัวต่อตัว พอเห็นผู้หญิงที่ตัวเองชอบใกล้ชิดกับฉินห้าวตงขนาดนี้จางต้าจื้อ อแทบจะระเบิดเพราะความโกรธเขาขยับเท้าเตะไปตรงขมับ ของฉินห้าวตง ใครใช้ให้แกมาแย่งผู้หญิงของฉัน วันนี้ฉันจะระเบิดหัวของแก ให้ได้ พอเห็นขาขวาของเขาเข้าใกล้หัวของฉินห้าวตงเรื่อยๆมุมปาก ของจางต้าจื้อกระตุกรอยยิ้มเย่อหยิ่งอันเยือกเย็นออกมา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะหัวเราะเสร็จทันใดนั้นเขาก็รู้สึกราวกับถูก รถไฟพุ่งชนบริเวณหน้าอกของเขาแรงอัดอันหนักหน่วงดู เหมือนจะบดขยี้กระดูกช่วงอกของเขาให้แตกตัวเขาลอยไป ด้านหลังราวกับถุงกระสอบแล้วตกลงมาบนพื้นอย่างแรง เป็นของฉันแล้วนะ หลังจากเตะจางต้าจื้อลอยออกไปไกลฉินห้าวตงวิ่งออกไปอย่าง มีความสุขเขาหยิบเอากล่องผ้าสีแดงขนาดใหญ่มาถือไว้ในมือ หน้าหลันอูชวงรู้สึกตกใจเมื่อเห็นฉินห้าวตงเอาชนะจางต้าจื้อได้ อย่างง่ายดายต่อให้เธอลงมือด้วยตัวเองก็ไม่สามารถเอาชนะเขา ได้ง่ายเช่นนี้เด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนประเภทไหนกัน เขาไม่เพียงแต่มีทักษะทางการแพทย์ที่น่าทึ่งแต่ยังมีทักษะการต่อสู้ที่ น่าแปลกใจอีกด้วยไอ้บ้าแกกล้าเล่นเล่ห์เหลี่ยมกับฉันเหรอ จางต้าจื้อนับว่าโง่เง่าอีกครั้งในเวลานี้เขาตระหนักได้ถึงแผน ร้ายของฉินห้าวตงเขาจึงพยายามที่จะลุกขึ้นยืนแต่พยายาม เท่าไรก็ไม่เป็นผล ความแรงขององค์การเตะครั้งนี้ถือว่าแรงพอควรยังดีที่ฉินห้าวตงยัง เห็นแก่โสมเกาหลีรากนี้จึงไม่ได้เตะเต็มแรงไม่อย่างนั้น จางต้าจื้อคงกลายเป็นคนพิการในอีกครึ่งชีวิตที่เหลือแน่นอน ฉินห้าวตงถือโสมไว้แล้วพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเฮพวกจะพูดแบบ นี้ก็ไม่ถูกนะเป็นนายเองที่เริ่มท้าสู้กับฉันก่อนทำไมถึงมาบอกว่าฉันเล่นเล่ห์เหลี่ยม คนเรามันต้องชดใช้ค่าความเย่อหยิ่งของตัวเอง ให้ผู้ชายขายตัวแอร์รอฉันก่อนเถอะเรื่องนี้มันยังไม่จบเว้ยอัญญประกาศเดียวจางต้าจื้อตาโดนขึ้นด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวถ้าแกอยากจะมีปัญหากับฉันก็ได้นะแต่ครั้งหน้าฉันจะไม่ เมตตาแกแล้วนอกเสียจากแกจะเอาโสมดีมาดีแบบนี้มาให้ฉันอีกแน่นอนว่าฉินห้าวตงไม่สนใจการคุกคามจากคนอ่อนแอแบบนี้ หรอกในเวลานี้ยามรักษาความปลอดภัยหลายคนในกองทัพวิ่งเข้ามา พวกเขามองเห็นจางต้าจื้อนอนกองอยู่ที่พื้นจึงหันมาถามหน้าหอ ลันอูชวงคุณหนูหน้าหลันเกิดอะไรขึ้นครับ หน้าหลันอูชวงโบกไม้โบกมือไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนายมีอะไร ทำก็ไปทำเถอะจบตอนที่18หน้าหลันอูเฟิง